สวัสดีค่ะ หนูชื่ออะไรคะ
你ชื่อเชียชีชาเราชื่อจูเอล่า
โอเคค่ะ วันนี้มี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 อุปกรณ์อะไรบ้างลูก
มีตอนหน้าพ่อ
มีอะไรน้ำอะไร
น้ำเปล่า
ไม่ใช่นี่อันเนี้ยคืออะไร
น้ำน้ำเกลือ
น้ำอันเนี้ยน้ำอะไร
น้ำได้แข็ง
อ่าน้ำแข็งแล้วอันนี้อะไรลูก
เนื้อเนื้อเชื่อ
อ่าเชือก อ่ะลูกเอาน้ำแข็งวางวางทับเชือก โอเค โอเคค่ะ โอ้ลูกนั่งทับ ลูกไม่นั่งแหกขาแล้ว ลูกนั่งขัดสมาธิแล้วใช่ไหม โอเค อือหือ พอยัง พอแล้วนะ
พอแล้วอาชัดเตือ
พอแล้วลูกเอาเกลือโรย อ่ะ
อาตูเลย
ตักเกลือโรยโรยน้ำแข็งเลยลูก โรยให้ตรงชามนะ โอเค โรยให้ทั่ว ให้ทั่ว ให้ทั่วเลยลูก ให้ทั่ว โอ้โห ตายแล้ว เกลือจะหมดไปเท่าไหร่เนี่ย อือหือ
จะปู
เกลืออะไร เกลือป่นปะ
จะปู
อือหือ ตายแล้ว เอาข้างๆนี้ด้วยสิ โอ้โห อย่าตรงนั้นอย่างเดียว ตรงนี้ข้างๆด้วย ข้างๆเชือกด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวมันยกไม่ขึ้น แล้วลูกจะเห็น
เดี๋ยวดูได้
น้ำแข็งมหัศจรรย์ยกเชือก เอาเชือกยกน้ำแข็งได้
จะป
อือหื
ู
อ พอยังเนี่ย
ที่พอ
โอ้ตายแล้ว เกลือหมดเป็นกระปุกแล้ว พอแล้ว
ใช้แผ
ทิ้งไว้ก่อนนะ
ง
เดี๋ยวทิ้งไว้ก่อนนะ รอก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวลูกจะต้องยกเชือกได้ มันจะยกได้ไหมเนี่ย อย่าเพิ่ง รอก่อน คุณครูบอกว่าให้รอก่อน กินได้ไงมันเค็ม เดี๋ยว รอสักแป๊บหนึ่ง ลูกลูกคิดว่ามันจะยกได้อย่างเนี้ย
ก็
เดี๋ยวนะ ลูกลองยกดิ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย
ไหน
ยกได้หน่อยนึง น้ำแข็งมันก้อนใหญ่เกินไป ยกได้ยัง
เด็ดดูใจ
ยกได้แล้ว